ครับผม เถิงเวลาจิมละ บ่จ้อน บ่เจิ้นมันนะ เฮาบ่ใจ้จ้อนครับ แล้วนี่เฮาต้องใจ๊ปากอย่างเดียว อันนี้เฮาจิมกับน้ำมันก่อนนะ ฮ่า ลุต๊อง เอาเรามาจิมเนาะ รอครับ เออ นี่คือสปอนเซอร์ของเขา สปอนเซอร์ของเขาครับ ครับผม กินนะก็ เจ็บมือ กูถึง ผมบอกผมลำเนี่ย ผมไปโจ้ไหนนะ เดี๋ยวเจ้าคุณลองมาจิ้มผ่อกั๋น ลำบ่ลำ พอเต๊อะ ผมบ่อยากกิ๋นนัก ดีกว่า แล้วกูสิขยัก พอแล้วครับ บ๊ายบาย